โอเคครับ เอาละครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Wachi Channel นะฮะ วันนี้เราอยู่กันใน Dauntless นะครับ ก็วันนี้จะมาแนะนำนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่เนาะ ก็คือเจ้าตัวที่จะเป็นปัญหาสำหรับคนที่เพิ่งเล่นใหม่ๆเลยนะครับ แบบว่า gliding ขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ย ตัวแรกสุดที่น่าจะเริ่มเป็นปัญหาน่าจะเป็นเจ้าEmbermane นะครับ หรือว่าเจ้าหมาไฟจอมวิ่งนั่นเองนะฮะ ก็ เราว่ามาว่ากันเรื่องของตัวของเจ้าหมาไฟเองก่อน มันโจมตีเป็นธาตุไฟนะครับ แล้วก็ถ้าเราอยากจะโจมตีมันแรงก็คือใช้อาวุธธาตุน้ำแข็งนะครับ อาวุธที่ผมเลือกมาใช้วันนี้ก็สำหรับผู้เล่นใหม่เอาแบบตัวที่จะเจอในช่วงต้นๆเกมเนี่ยก็จะเป็นเจ้านกฮูกน้ำแข็งนะครับ หรือว่า Scrap นั่นเองนะฮะ ก็คือล่า Scrap มาแล้วก็ทำอาวุธธาตุน้ำแข็งมาสักอันหนึ่งครับสำหรับช่วงเริ่มต้นนะฮะ ก็อันนี้ผมเอามาให้ดูก็คืออันนี้นะครับ เป็นดาบ Scrap Saber นะฮะ ก็ gem มีก็ใส่ไปครับ ถ้าไม่มีก็ปล่อยไว้ก่อนก็ได้นะครับ อันนี้ผมใส่ใช้ไว้ตั้งแต่ช่วงแรกๆครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้อะไรเนาะ ก็อันนี้ไม่แน่ใจว่าบวกสุดหรือยังนะครับ แต่ไอ้ดาบเล่มนี้ของผมตอนนี้ก็อย่างที่เห็นครับ พลังโจมตีคือ 220 นะฮะ แล้วก็โจมตีเป็นธาตุน้ำแข็งครับ ก็ทีนี้ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่จริงๆที่แบบยังไม่มีเจ้าดาบอันนี้ก็น่าจะต้องใช้เป็น พวกอันนี้ก่อนนะครับ พวกSlice Saber อันนี้นะครับ ก็คือมีความสามารถในการตัด part บอสนั่นเองนะฮะ ก็อาจจะพอใช้ทดแทนกันได้นะครับ แต่ผมเอาเพื่อความง่ายนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะเอาแบบว่าง่ายๆจริงๆอ่ะถ้าคนมีเวลาหน่อยก็ไปฟาร์มนกน้ำแข็งมาก่อนครับ เพื่อที่เอาดาบน้ำแข็งไปตีเจ้าหมาไฟนะฮะ ส่วนชุดก็กันไฟครับ ถ้าไม่มีก็อะไรก็ได้ที่ถึกที่สุดที่ไม่แพ้ไฟนะครับ ใส่ไปก่อนนะฮะ ถ้าเป็นช่วงเริ่มเกมเลยเนี่ย น่าจะ สักประมาณ น่าจะชุดเขียวเซตไหนเอ่ย เจ้านี่เนาะ เซตสคานนั่นเองนะครับสำหรับเริ่มเกมนะครับ เซตสคานกับเซตควิลนะฮะ ลองเลือกใช้กันดูนะครับสำหรับต้นเกมนะฮะ ใช้ได้ทั้งคู่นะครับ เซตนี้จะได้ในเรื่องของความถึกนะครับ ที่มีความถึกนิดความถึกขึ้นมาหน่อยนะฮะ ล้มยาก ส่วนเซตควิลเนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของการตัด part นะครับ ก็คือจะเป็นการ break part ของเจ้าหมาไฟเนี่ยง่ายขึ้น แต่ก็จะ ความถึกก็จะน้อยลงกว่าชุดเขียวนะครับสำหรับเริ่มต้นอันนี้คือที่ผมแนะนำนะฮะ แต่ในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะไปแนะนำ step การฆ่ามันนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะ จัดเต็มซะหน่อยนะฮะ เอาชุดที่ผมมีเท่าที่คิดว่าดีที่สุดที่ผมมีในตอนนี้แล้วกันนะฮะ ส่วนดาบเนี่ย ก็ดาบแรงๆไปเลยแล้วกันที่ผมมีตอนนี้ก็จะเป็นเล่มนี้นะครับ เป็นดาบน้ำแข็งเหมือนกันนะฮะ ดาบของเจ้าแพงก้านั่นเอง ก็ไปที่ Embermane นะฮะ อ๋อได้อยากผมเปลี่ยนเป็นดาบเบาแล้วกัน ผมอยาก test เหมือนกันว่าถ้า damage มันไม่แรงมากเนี่ย เราจะคงเบรกมันได้ด้วยดาบอยู่หรือเปล่านะครับ อันนี้ยังไม่เคย test แบบเป็นเรื่องเป็นราวEmbermane นะครับ ลุย โอเคครับ <coughs> ก็การเบรกเจ้า Embermane เนี่ยจริงๆแล้วทำได้ทุกอาวุธเลยนะครับ น่าจะยกเว้นแค่ Chain Blade อย่างเดียวเลยนะครับ ไอ้เจ้าเรียกว่าอะไรนะดาบคู่หรือว่าเคียวคู่น่ะที่เป็น Chain Blade นะฮะ อันนั้นเหมือนว่าตัวอาวุธเองมันไม่ได้มีความสามารถในการเบรกบอสสักเท่าไหร่นะครับ แบบว่าใช้ตีสวนกับบอสให้บอสล้มนะฮะ ทีนี้อาวุธอื่นๆใช้ได้หมดนะครับ ค้อนก็ใช้ได้ฮะ แล้วแต่คนถนัดนะครับ แต่ทีนี้ผม เลือกใช้ดาบมาทดสอบให้ดูนะฮะ เพื่อว่า เน้นแบบ basic ที่สุดสำหรับผู้เล่นใหม่แล้วกันนะ เพราะว่าดาบมันใช้ง่ายที่สุดแล้วนะครับ ค้อนเนี่ยจริงๆมันเหมือนจะใช้ง่ายแต่จริงๆแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะ ต้องมีเทคนิคในการใช้งานพอสมควรนะครับ ขวานก็เช่นกันนะฮะ แต่ขวานจริงๆเล่นง่ายสุดนะ <laughs> แล้วก็ทีเนี้ย ถ้าเราลงมาเป็นตี้นะครับ มันจะมีเรียกว่าอะไรดี มันจะมีความยากตรงที่ว่าเวลาบอสมันวิ่งเข้าหานั่นแหละ มันจะวิ่งเข้าหาแค่คนเดียวในกรณีที่ทั้งตี้ยืนแยกกันเนี่ย คนที่เขาฟาดบอสล้มไม่เป็นเนี่ย มันจะทำให้เสียเวลาในการล่านะครับ ผมเคยตอนเล่นใหม่ๆนะครับ ลงมาแล้วแบบมีคนหลุดไปเนี่ยเหลือแค่3คนอ่ะไม่ผ่านนะฮะ ที่ไม่ผ่านเนี่ยคือเวลาไม่พอนะครับ เพราะว่าไม่มีใครที่จะฟาดบอสล้มเป็นเลยครับ แล้ว Embermane ถ้าฟาดไม่ล้มเนี่ย มันก็จะวิ่งเข้ามาเสร็จโฉบเสร็จมันก็จะวิ่งหนีของมันอยู่เรื่อยๆนะครับทำให้ แทบจะตีมันไม่ตายจนเวลาหมดนะครับจนทุกคนตายไปทีละคน2คนแล้วก็แพ้ไปในที่สุดนะฮะ มา ช่วงแรกนี้ไม่มีอะไรครับทำอะไรไปกับมันไม่ได้อยู่แล้วนะฮะก็แค่รอมันโฉบเข้ามาแล้วหาจังหวะฟาดเอาครับ เอ๊ะหรือได้ลองดู ปึ๊บ นี่ได้เว้ย <laughs> นี่แหละครับใช้ดาบก็คือคลิกขวาง่ายๆเลยครับ นะฮะฟันหนักใส่มันครับแค่นั้นมันก็จะล้มกลิ้งแล้วครับ1 2เดี๋ยว combo ใส่ไปก่อน เดี๋ยวจะบ่นๆให้ฟังไปเรื่อยๆมันเข้ามาไม่มีอะไรครับหลบถ้าฟาดได้ก็ฟาดครับถ้าไม่ได้ก็ปล่อยมันไปนะฮะไม่ต้องไปตามให้เสียเวลาครับ Embermane มันเป็นตัวอย่างนี้อยู่แล้วนะฮะ มันจะเป็นตัวที่เข้าๆออกๆนะครับให้มันตัวติดไฟก่อน นี่นะ ยังไงจังครับปุ๊บเดี๋ยวเราเก็บ stamina นิดนึง การหลบการโจมตีของบอสนะครับวิธีที่ง่ายสุดก็คือกลิ้งเข้าหามันนะฮะจะทำให้เรา ปลอดภัยจากการโดนโจมตีแน่นอนนะครับ การจังหวะครับแล้วคลิกขวาใส่เนี่ยอาจจะแลกกันนิดนึงแต่ก็ยังไงมันก็ล้มนะฮะ แล้วก็ easy สำหรับเราครับ ก็ใส่ combo ทุกอย่างที่เราคิดได้เข้าไป ซ้ำเติมเข้าไปครับตอนนี้เขาแตกแล้วนะฮะผมต้องเปลี่ยนที่ในการตีละ โอเค อึ๊บ จังหวะนี้ก็น่าจะได้แค่สัก2ทีครับอาจจะมีโดนสวนด้วยนะฮะก็ประมาณนี้ หลบอีกหลบไปเรื่อยๆครับถ้าเราไม่รีบหลบไปเรื่อยๆครับรอจนกว่ามันจะพุ่งใส่เรานะครับแล้วก็คอยฟาดมันให้ล้มแล้วทีเดียวครับ ถ้าจะเอาชัวร์ก็คือลงโซโล่ง่ายสุดนะฮะสำหรับผมในความคิด อาวุธถ้าอาวุธเรายังไม่แรงมากเนี่ย ก็ไม่มีอะไรครับก็อาจจะแค่นานๆหน่อยแค่นั้นเองฟาดมันให้ล้มไปอย่างเงี้ยไม่มีอะไรครับปึ๊บ ยิ่งมันจับมันต่อ อันนี้ผมไม่ได้ใช้ยาใช้อะไรให้ดูเลยนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไอ้นี่นะ ให้ดูเรื่องของการใช้ดาบเบรกมันครับง่ายที่สุดแล้วนะฮะเดี๋ยวมันยิงไฟแล้วก็กลิ้งหลบแค่นั้นครับ ปุ๊บไม่มีอะไรฮะรอมันพุ่งเข้ามามันไปตั้งหลักพุ่งเข้ามาใหม่ เฮ้ยยิงก่อนมาหลบแป๊บนึงชึบเอ้ยเอายัง เหมือนเดิมครับกะจังหวะฮะคลิกขวาใส่อันนี้ไม่โดน อยู่ที่การฝึกฝนนะครับ ข้อดีของการใช้ดาบก็คือเวลาที่เราโจมตีคลิกขวาเนี่ยมันไม่เสีย stamina นะครับมันจะทำให้เราเหลือ stamina เอาไว้ใช้ในการกลิ้งเยอะครับ มา ฮึบ แลกกันไปคนละทีงั้นสบายๆครับเราต่อ เล่นขามันก่อนนี่แน่ นี่แน่ เบรกไม่ได้สักชิ้นเลยฮะมาอีกที โดนไม่โดนหลบนิดนึงไม่โดนฮะ การโจมตีคลิกขวาของดาบนะครับการจังหวะสวยๆนะมันจะไม่ยากเลยอันนี้เร็วไป ปึ๊บให้ดูใหม่ อย่างนี้คือมันยังไม่วิ่งอีกนิดนึงครับเราใส่มันก่อน รับเต็มได้ครับไม่เป็นไรปึ๊บ มา เรื่องของการใช้ดาบเนี่ยน่าจะไม่ต้องแนะนำอะไรกันเนาะมันไม่ได้ใช้ยุ่งยากอะไรอยู่แล้วนะฮะ เรียบร้อยโดนครับปึ๊บ มันตัวแดงฮะโอเค อึ๊บ เฮ้ยชึบเฮ้ยเอ้ยโดนเหรอนะโอ้โห hitbox นี้ โดนได้ไง ฮึบมา เฮ้ยขานี่พังไปแล้วโอ้โหฟันไม่ได้อะไรเงี้ยฟันไม่ได้เบรกแล้วนะฮะ เสียดายเอาใหม่ครับวิ่งเข้าใหม่ไหม เข้ามาใหม่ไหมอย่างนั้น ฮึบ โอ้โหนี่โดนไม่เต็ม ชึบ โอเคครับเราต้องมาตีฝั่งนี้มันนะฮะ ไฟดับไปดิ ฮึบ ฮึบโอเคติดแข็งแล้วจะช่วยอะไรเราไม่ได้ติดแข็งแล้วเนี่ย มีแดงอีกรอบมีแดงอีกรอบ มา ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบ สะบัดมาไม่เจ็บ อย่าเพิ่งหนีใจเย็น ขาหลังขาหลัง เฮ้ยมันจะหนีมันจะหนีมันจะหนีอย่าให้มันหนีอย่าให้มันหนี อย่าเพิ่งไปเฮ้ยโอเคฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Embermane นะฮะสำหรับใครที่มีปัญหากับมันในการผ่านยากใช่ไหมก็จะประมาณนี้นะฮะแล้วก็ ถ้ามาเป็นปาร์ตี้ถ้าเราเล่นกับเพื่อนที่แบบคุยกันได้นะครับ วิธีที่อีกวิธีนึงที่ง่ายๆก็คือว่ามายืนรวมๆกันเลยฮะเวลาที่มันจะพุ่งใส่ใช่ไหม แล้วก็มายืนกระจุกกัน4คนเลยครับ ลงมา2คน3คนหรือยังไงก็แล้วแต่ก็มากระจุกรวมกัน เวลามันพุ่งเข้ามามันจะได้เข้ามาที่จุดๆเดียวนะฮะแล้วก็ลุมช่วยกันฟาดคนละทีครับมันต้องโดนบ้างแหละนะฮะแล้วก็ พอโดนปั๊บมันก็จะกลิ้งโคโลอย่างที่เห็นเลยนะครับแล้วเราก็ไปซ้ำตอนที่มันล้มเอานะครับ นี่คือเป็นวิธีการจัดการกับ Embermane ที่ง่ายที่สุดนะครับ เพราะถ้าจะหลบแล้วก็ฟาดเนี่ยยากครับที่จะได้ ฆ่ามันง่ายๆนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวผมไปตามล่าตัวมันก่อน โอเคครับเจอมาแล้วฮะทีนี้ผมมี item ใหม่มานะครับทำ quest ไปในช่วงเกาะหลังๆก็จะได้ item ใหม่มาเรื่อยๆนะครับให้เรา craft ได้นะครับ อันเนี้ยไม่สามารถสวนได้นะครับเพราะฉะนั้นหลบก่อน ผมมี Air Strike ครับใช้ได้1ครั้งเดี๋ยวจะลองดูตอนที่ฟาดมันล้มไปแล้วนะฮะเข้ามา ฮึบ ไม่ล้มแฮะ ไม่ถึงเว้ยอีกทีดิ จะล้มดีๆไหม จะล้มดีๆไหม ไม่ล้มมันไม่ยอมล้มมันไม่ยอมล้มเดี๋ยวเถอะยิงไฟครับแปลงร่างแล้ว โอเคฮะเรามันพุ่งครับ ยิงก่อนฮะถ้ามันยิงดีเลยเราตั้งหลักนิดนึงครับขอทำระยะนิดนึงฮะเพื่อความชัวร์นะ ต้นไม้บัง เอ้ยโอ้โห เสียขยึกเลย มาทำต้นไม้ล้มใส่เรา โอ้ยดาบเหวี่ยงไม่โดน มา ฮึบ เฮ้ยย่าเต็มเต็ม เอาละ Air Strike เลข4ยังไงอะสั่งให้ลงยังไงอะ ขอลองดิ อ้าวกด2ครั้งโถ่เอ้ย วืดเลยตานี้โอ้โห เราเลยไม่ได้เห็น damage ของ Air Strike เลยฮะ อ๋อโอเคครับไม่เคยใช้นะฮะ แล้ว fail ใหญ่โตเลยทีนี้ ช่างมันมา ในเมื่อเราใช้ของหมดไปแล้วเราก็ต้องฟาดมันให้ตายแล้วฮะ ฮึบ สังเกตนะครับตรงหัวมันเนี่ยผมตีเจ้า part แตกไปแล้วนะฮะตอนนี้ damage ที่ขึ้นก็จะเป็นตัวเลขสีเขียวกับสีเทานะครับ สีเทาเนี่ยคือเป็น stagger นะฮะคือเรายิ่งตีเข้าไปก็คือมันจะล้มครับ ตอนนี้คือ part มันไม่เหลือแล้วนะฮะถ้า part เหลือจะยังเป็นสีเหลืองนะครับ เฮ้ยย่า มานี่ ปัก เสาน้ำแข็งวิ่งเข้าหางก่อน แหกไม่แหกโอ้โหดื้อจริงๆมา แหมยิงแม่นซะด้วยนะ ดกยารอ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเร็วไป ไม่น่าไปกระดกยารอมันเลย อ่ะ ฮึบ เข้ามานี่ เอาว่ะวัดใจครับวิ่งเลยฮึดย่าโอเค ถ้าฟันได้แบบ perfect perfect หน่อยนะคือตัวเราจะไม่โดนอะไรเลยนะครับมันจะโดนแต่เจ้าบอสนะครับแล้วมันก็จะกลิ้งลอยข้ามเราไป แต่นี่คือผมก็ไม่ได้เซียนขนาดนั้นครับแค่กะจังหวะให้ฟันโดนมันได้ก็โอเคแล้ว อย่าหนีอย่าเพิ่งหนีนี่ เฮครบเซตปึ๊บหลบหนึ่งที ฟาดหางฟาดหาง ขาดทันทีดิเอ้ย ขออีกทีน่ะ ใกล้ไปบวกเอ้ยเชอะโดน อย่างงั้นหางขาดจ้าทำไม อะไรอะไรอะไรของเองวะ ฟันไม่โดนสองทีแรกโอ้ระยะนี้ เราก็ลองวิ่งขึ้นมาใหม่ครับ โอ้โหฟันไม่โดนอีก การหันหน้านี่สำคัญนะครับ hitbox การฟันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ สั้นนะฮะแล้วก็แคบด้วย หันหน้าเบี้ยวนิดเดียวนี่อย่างได้เห็นเลยนะ เนี่ยแล้วคือมันเป็นตัวอย่างนี้ครับถ้าเราฟาดมันล้มไม่ได้เนี่ยจะจับมันยากมากครับ มา แต่ถ้าฟาดล้มเซียนๆน่ะไม่ใช่ปัญหาครับ ไปไหนพวกใจเย็น แหมถ้าไม่จะออกตัวฟาดสแต็กไปดิ เฮ้ยโอ้โหไม่โดนอีก ยังจะหนีอีกโอ้โหใจคอ รู้สึกเหนื่อยกับมันจริง นะฮะ ก็ไอ้เจ้าเปอร์เซ็นต์ทางด้านขวานะครับ ก็คือถ้ามันเต็ม100เนี่ยก็อย่างที่ น่าจะรู้กันแล้วนะครับ บอสมันก็จะเก่งขึ้นนะครับ แล้วเราก็จะใช้ยารวมถึงชุบชีวิตเพื่อนไม่ได้นะครับ มันเป็นระดับความอันตรายของบอสนั่นเองนะฮะ ถ้าเราฟาดมันล้มหรือว่า break part ได้เรื่อยๆเนี่ยไม่ต้องกังวลครับ ตัวเปอร์เซ็นต์มันจะลดมาเองนะฮะ ปึ๊บ มา วิ่งเข้ามา กะระยะนิดนึง ปึ๊บ โอเค เนี่ย perfect นะครับ อันนี้เราไม่เป็นไรเลยนะฮะ แล้วก็ฟันเก็บ stack ของเราไป มันก็จะไปแปลงร่างครับ เพราะโดนไปเยอะ ครับผมไปร่างไฟมา โอ้โห ตัวแดงพร้อม ตอนมันตัวแดงเหมือนว่ามันจะวิ่งเร็วกว่าเดิมครับ เพราะฉะนั้นเราต้องกะจังหวะใหม่ ทำระยะก่อน ไกลๆเลย เฮ้ย นี่ไง หันหน้าเบี้ยว โอ้โห ความแม่นนี้ <laughs> เฮ้ย โดนเสยลงหลุม ไอ้บ้า เจ็บใจว่ะ หันหน้าหาหน้าหาหันหน้าหาดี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 โอเค อึ๊บ ฟันหัวมันเลยแล้วกัน ตายสักที เหลือแค่นี้ยังจะหนีมาอีกโถยเจ็บใจว่ะ <laughs> นี่แน่ธงเสียบหางมัน โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ น่าจะเรียกว่าเทคนิคหรือว่าทริคได้ไหมน่าจะได้อยู่เนาะสำหรับการจัดการกับเจ้า Embermane ครับ เพราะว่าถ้าเราตีมันไม่ล้มเนี่ย ยากแน่นอนนะฮะถึงจะมี4คนก็ตามนะครับ ถ้ามันไม่ล้มเนี่ยเอามาลงยากมากครับ เพราะมันจะวิ่งพล่านเลย นะฮะ ก็ทีนี้เรื่องของอาวุธต่างๆที่ใช้เบรกได้ก็ทุกอันนั่นแหละค้อนใช้คลิกซ้ายได้ครับ คลิกซ้ายเหวี่ยงธรรมดาเลยนะฮะกะจังหวะให้เหวี่ยงโดน นะครับ ส่วนวอลไพหรือว่าหอกเนี่ยก็คลิกขวาได้ครับ รวมถึง ulti ยิงแสกหน้าก็ใช้ได้เช่นกันนะครับ ทีนี้ถ้าลงเป็นตี้ก็อย่างที่ได้แนะนำไปนะฮะให้พยายามมายืนรวมๆกันไว้ตอนที่มันวิ่งใส่นะครับ แล้วเราจะได้ ช่วยกันลุม ฟาดมันคนละที2ทีนะครับเผื่อจะฟลุกโดนบ้างนะครับ แต่ถ้าจะเอาง่ายๆก็อย่างที่ผมเล่นนี่แหละครับเป็นโซโล่นะฮะ อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับ แต่ว่าความง่ายในการเล่นมันน่าจะง่ายกว่าแบบปาร์ตี้นะครับ มันจะลดความหัวร้อนของตัวเราลง เวลาใครเล่นไม่ได้ดั่งใจนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ